ผมเองไม่ติดใจว่าใครจะได้เป็น ยิ่งถ้าเป็นคนในสภาผู้แทนแห่งนี้แล้วเนี่ย ผมพร้อมสนับสนุน แต่สิ่งซึ่งพวกเราทุกคน สี่ร้อย ห้าร้อย ชีวิตซึ่งเป็นผู้แทนด้วยกันต้องคำนึงอย่างมาก ก็คือว่า แม้เราอยากให้พวกเราได้เป็น แม้เราไม่ขัดข้อง แต่ประการแรกเราต้องคัดเอาคนที่ สง่างามที่สุดของสภาเรา เพื่อศักดิ์ศรีเพื่อเกียรติยศของสภา ไม่ให้สถาบันอื่นมาดูแคลนได้ ว่าสภาแห่งนี้ เลือกตัวแทนไปเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยใช้ไม่ได้ แล้วนอกเหนือจากความสง่างามเกียรติยศของสภาแล้วนี่ ต้องเป็นที่ยอมรับของต่างชาติ เพราะความเชื่อถือของต่างชาติ มีผลต่อชีวิตของคนไทย เพราะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ความสง่างามการยอมรับที่ผมว่าเนี่ยเอาอะไรมาวัด เราก็มีกฎหมายเขียนขึ้นมาเรียบร้อย ก็คือคุณสมบัติตามกฎหมาย ตามกฎหมายแล้วไม่พอช่วงหลังก็มาบัญญัติขึ้นอีกว่า เรื่องของโลกติติงนี่สำคัญ แม้ไม่บัญญัติในข้อกฎหมาย ก็เลยบัญญัติจริยธรรมขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานสองอย่างคือข้อกฎหมายต้องได้ แล้วมาตรฐานจริยธรรมต้องถูก อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องคำนึงให้มากในการเลือกใครขึ้นมาเป็นนายก แล้วกระบวนการก็สำคัญ แม้จะได้บุคคลดีมีความสง่างาม แต่กระบวนการมันเป็นการทำรงรักษาระบบ ระบบระบบรัฐสภาของเราไว้ ผมฟังท่านจตุรนต์ฉายแสงพูด ฟังคุณหมอชลน่านศรีแก้วพูด ไม่สบายใจอย่างยิ่งว่าการจะได้มาจากนายกครั้งนี้เนี่ย ต้องลงทุนด้วยการทำลายระบบรัฐสภาของเราอย่างมาก ทำให้มาตรฐานสภาตกต่ำ แล้วจะสร้างความยุ่งเหยิงต่อไปมาก ผมกลับมาที่เรื่องความชอบธรรมด้วยกฎหมายและจริยธรรมท่านประธานที่เคารพครับ คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย คุณสมบัติตามกฎหมายเขียนไว้ชัด ผมก็ตรวจดูทั้งสองท่าน ทั้งท่านชัยเกษมท่านอนุทิน ก็ดูไม่มีปัญหามากโดยเฉพาะท่านชัยเกษมเนี่ยเรียบร้อยบริสุทธิ์ แต่ท่านอนุทินนี่ต้องเรียนตามตรง ผมไม่สบายใจในคุณสมบัติข้อกฎหมาย ว่า จะมีปัญหาตามมาแน่นอน ข้อกฎหมายข้อใดครับท่านประธานที่เคารพครับ ก็เป็นที่รู้ แล้วก็รู้กันทั้งเมือง เรื่องคดีฮั้วสว ท่านเป็นคนที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี แล้วท่านไปรับข้อกล่าวหา แล้วขณะนี้ คดีอยู่ในชั้นของกรรมการเลือกตั้ง กำลังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายกระบวนการยุติธรรม อันนี้คือข้อหนึ่ง แล้วข้อสำคัญยิ่งก็คือเรื่องของการ ร่วมกันทำ เอ็ม โอ เอ ขึ้นมาเนี่ย มันหมิ่นเหม่ต่อรัฐธรรมนูญก็คือท่านกำลังทำผิด ท่านประธานครับที่เพื่อนพูดหลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงว่า ตัวแทนของเราซึ่งจะไปเป็นนายกเนี่ย ข้อกฎหมายชอบไหมจริยธรรมชอบไหม ผมยกตัวอย่างให้ฟังอยู่ ว่า ในทางศาสนาเนี่ย คนที่จะบวช และบวชแล้วนี่จะอยู่ในสมณเพศได้ไหมต้องถูกจับสึกได้ไหมมันมีโทษอยู่สองอย่าง อันหนึ่งเขาเรียกว่าโลกวัชชะ ถ้าโลกติติงแล้วโลกติเตียนแล้วนี่ ไม่ควรบวช บวชอยู่แล้วต้องสึก อันที่สองก็คือปัณณติวัชชะก็คือข้อกฎหมายหรือวินัยสงฆ์ต้องได้ สองคนที่เสนอชื่อวันนี้เนี่ย ผมดูแล้วไม่ได้ ลำเอียงอ่ะ ท่านชัยเกษมนี่ไม่มีทั้งโลกวัชชะปัณณติวัชชะ กฎหมายได้จริยธรรมได้ แต่สำหรับท่านที่สองคือท่านอนุทินเนี่ย ผมมีข้อกังขาเรื่องคดีที่ท่านยังอยู่ แล้วข้อกังขานี้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ ผมจะเรียนถามท่านประธานนะท่านประธานได้ใส่ใจนิดหนึ่งครับด้วยความหวังดีต่อท่าน ถ้าเกิดว่าท่านอนุทินได้รับการยอมรับจากสภาเนี่ย แล้วประธานสภาต้องนำชื่อขึ้นทูลเกล้า เพื่อลงทรงลงพระปรมาภิไธย ท่านทราบไหมว่า ข้อตกลงและหนังสือเวียนที่สำนักพระราชวัง ได้ทำกับหน่วยงานรัฐบาลต่างๆแล้วเวียนให้ทราบกันทั่ว หรือแม้ไม่เวียนระดับเราต้องทราบ ความใดที่จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลเนี่ย ถ้ามีปัญหาในข้อกฎหมายต้องเป็นที่ยุติ ในข้อกฎหมายซะก่อน หมายความว่า ต้องยุติในทางกฎหมายถึงได้นำขึ้นทูลเกล้าไม่ฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องมิบังควรเพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองเบื้องพยุคน คดีหัวสวเนี่ย มันยุติหรือยังฮะ มันอยู่ในขั้นตอนข้อกฎหมายนะ แล้วท่านประธานจะกล้านำขึ้นกราบบังคมทูลไหม นั่นความรับผิดชอบของประธานและความรับผิดชอบของสภาก็ต้องคิด ทุกคนที่อยู่ในนี้ เราจะส่งชื่อคนเราจะมีมติวันนี้เนี่ย เอาคนที่มีข้อยุติทางกฎหมายหรือยัง แล้วบังเอิญข้อกฎหมายนี้เนี่ย เป็นคดีที่โลกวัชชะ คือโลกกำลังติตินติเตียนอย่างใหญ่หลวง เรื่องอะไรบ้างครับที่โลกติเตียนอยู่ตอนนี้ คือรู้กันทั้งเมืองใส่ใจกันทั้งเมืองติเตียนกันทั้งเมืองก็คือหัวสว เขากระโดง เหล่านี้นี่ปฏิเสธไหมว่าเป็นโลกวัชชะ ทั้งนัตถิวัชชะและโลกวัชชะมีอยู่ในคนคนนี้ แล้วสภาเราเนี่ย จะลงมติไหม ท่านประธานกล้านำขึ้นทูลเกล้าไหม ท่านต้องคิดให้หนักนะ ผมเอง ไม่ได้ขัดข้องท่านอนุทินกับผมนี่รักกันเคารพกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหลายโอกาสแต่ ถ้าสำหรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนี่มันไม่ใช่เรื่องของผมกับท่านเลย มันเป็นเรื่องของประชาชนเรื่องของประเทศชาติเรื่องชีวิตปากท้องของคนทุกคน แล้วกระบวนการทั้งหลายที่ว่ามาแล้วยิ่งไม่สบายใจมาก ถ้าคนจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนี่ มีเรื่องเหมือนท่านอดิศรเพียงเกตพูด จริงๆไม่ใช่เฉพาะท่านอดิศรพูดหรอก วันนี้ก็รู้กันตามสื่อแล้วล่ะ พันห้าร้อย ล้าน สองพัน ล้านพูดกันไป เท็จจริงแต่ เท็จจริงนี่ยังไม่พิสูจน์แต่โลกวัชชะ ถ้าเป็นพระจับศึกนะเพียงโลกตีติง แล้วคนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถ้ามีเรื่องอย่างนี้เนี่ย มันจะสง่างามไหม สภาเรานี่ เขายิ่งดูแคลน ยิ่งเสื่อมลงคนยิ่งด้อยค่า แล้วเราจะไม่ใช้โอกาสนี้เนี่ย ด้อยค่าพวกเราเองหรือจะทำให้พวกเราสูงส่ง อันนี้ผมต้องเรียนเพื่อนสมาชิกทุกท่านก่อนจะลงคะแนนเนี่ย ผมคิดว่า ขั้นตอนสำคัญที่สุดผมห่วงมาก ก็คือ การจะนำชื่อบุคคลขึ้นทูลเกล้า ยังมีข้อปัญหาทางกฎหมายเนี่ย เราไม่ยุติด้วย แล้วยังมีอีกหลายข้อที่ผมฟังเพื่อนพูดมา แล้ววันนี้ เพื่อนสมาชิกได้ ยื่นศาลรัฐธรรมนูญแล้วเรื่องของการครอบงำ แล้วศาลรับแล้วด้วย เมื่อรับแล้วนี่ มันก็เข้าสู่กระบวนการ ทางกฎหมายแล้ว อันนี้ก็จะต้องหาข้อยุติเหมือนกัน ถ้ายังไม่ยุติจะเลือกไหมวันนี้ เลือกไม่เลือกท่านประธานต้องคิดแล้ว แล้วเราจะ ลงให้ใครเนี่ยอันนี้ก็ต้องคิด เพราะนั้นก็ด้วยความเป็นห่วงก็ต้องกราบเรียน ผมเองก็คิดว่าตัวแทนในสภาพวกเราแล้วนี่ มันก็มีสองคนให้เลือก ถ้าผมฟังมาแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจที่ท่านอนุทินผมก็ต้องเลือกท่านชัยเกษม เลือกแล้วสบายใจท่านประธานนำขึ้นทูลเกล้าได้พวกเราก็ไม่ต้องใจหายใจคว่ำ ก็เลยสรุปว่า เห็นด้วยสนับสนุนท่านชัยเกษมและไม่เห็นด้วยกับท่านอนุทินครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับ ฝั่งสนับสนุนท่านชัยเกษมเนี่ยยังมีอีกท่านหนึ่ง แต่เนื่องจากเวลาที่คุยกันเนี่ยนะครับ ไปหมดไปแล้วเนี่ย ผมขอ ผมขอทางฝ่ายสนับสนุนท่านอนุทินได้ไหมเหลือเหลือฝั่งนี้เหลือท่านเดียวนะครับใช้คงใช้เวลาไม่มากแล้วเหลือท่าน ทวีสอดส่องนะครับ